มาในส่วนของบทบาทที่สำคัญของน้ำที่มีต่ออาหารบ้างนะคะ น้ำเนี่ยอย่างที่บอกนะคะว่าเขาเป็นส่วนประกอบหลักของวัตถุดิบนะคะไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบจากพืชหรือว่าจากสัตว์นะคะก็จะมีน้ำเป็นองค์ประกอบซะส่วนใหญ่ โดยเฉพาะ ที่เรานำมาใช้บริโภคหรือรับประทานนะคะเราก็จะเป็นพวกอาหารสดนะคะผักผลไม้นะคะหรือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ได้จากพืชได้จากสัตว์นะคะเราก็นำมาทานแล้วก็ อาจจะผ่านกระบวนการแปรรูปนะคะก็จะมีน้ำเป็นส่วนประกอบหลักแทบทั้งนั้นสังเกตได้ง่ายๆค่ะถ้ามีปริมาณน้ำเยอะนะคะก็จะมี ลักษณะเนื้อสัมผัสที่มีความ ฉ่ำน้ำนะคะนุ่มนะคะไม่ได้มีความแข็งแห้งกระด้างสักเท่าไหร่นักอันนี้ก็เป็นลักษณะสังเกตง่ายๆ ดังนั้นค่ะน้ำเลยมี ความสำคัญนะคะที่เป็นสมบัติเฉพาะต่อกระบวนการแปรรูปอาหารเป็นอย่างยิ่งจะเห็นเลยนะคะว่าน้ำเนี่ยถ้า มีปริมาณมากในอาหารเนี่ยก็จะมีผลทำให้อาหารเนี่ยมีอายุการเก็บเนี่ยสั้นเราก็จะต้องทำการแปรรูปแต่จะแปรรูปเป็นอะไรนั้นนะคะก็มีได้หลากหลายวิธีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ ความร้อนหรือเป็น thermal processing นะคะหรือการใช้ความเย็นนะคะหรือว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ รังสีนะคะหรือว่าจะเป็นการใช้สารเคมีก็แล้วแต่กระบวนการที่เราอยากจะทำ โดยในส่วนของ คุณภาพด้านต่างๆบ้าง น้ำนะคะมีอิทธิพลต่อคุณภาพไม่ว่าจะเป็นทางด้านกายภาพทางเคมีนะคะหรือว่าทางจุลินทรีย์แล้วก็ประสาทสัมผัส อย่างที่บอกไปนะคะถ้าเราเห็นยกตัวอย่างถ้าสมมุติว่าเราไป ซื้อวัตถุดิบนะคะมาใช้ในการประกอบอาหารในชีวิตประจำวันของเราอาจจะไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตหรือตลาดนะคะเราจะเห็นผักสดเนี่ยมีลักษณะที่ มีความ เต่งตึงนะคะของผิวเนื้อของเขานะคะในส่วนของตัวใบนะคะหรือจะเป็นลำต้นอะไรก็แล้วแต่ถ้าเขาสูญเสียน้ำไปเนี่ยก็จะสังเกตเห็นมีอาการที่ มีความแห้งนะคะแล้วก็รู้สึกถึงความกระด้างของเนื้อสัมผัสเวลาเราจับนะคะหรือว่าเราหยิบได้และที่สำคัญคือสีเขาจะเปลี่ยน นะคะเราก็จะเห็นการเกิดการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพต่างๆเหล่านี้ หรือถ้าจะเป็นในส่วนของทางประสาทสัมผัสอันนี้ชัดเจนเลยนะคะถ้าเรา ทำการ นำผักสดมารับประทานนะคะเราก็จะให้ความรู้สึกทางประสาทสัมผัสไปอีกแบบ จะมีความฉ่ำน้ำนะคะมีความกรอบในแบบที่ เป็นคงสภาพของผักผลไม้ตามธรรมชาตินะคะ แล้วก็ยังรวมถึงในส่วนของ ลักษณะที่เมื่อเราทานเข้าไปแล้วก็คือความรู้สึกหลังจากเรารับประทานที่เราเรียกว่าการ mouth feel ก็จะยังคงนะคะให้ความรู้สึกถึงความชุ่มฉ่ำของเนื้อสัมผัสในวัตถุดิบนั้นๆได้ถ้ามีน้ำอยู่ในปริมาณที่เหมาะสม อย่างน้ำนะคะถ้า มียกตัวอย่างถ้าเราซื้อปลามาทอดนะคะเราก็อาจจะต้องเลือกปลาเนี่ยที่มีในส่วนของมีไขมัน ในตัวในเนื้อเขาเนี่ยนิดนึงนะคะเพราะเวลาเราทอดเนี่ยก็จะให้รู้สึกถึงความนุ่มลื่นใช่ไหมคะแล้วก็ เนื้อสัมผัสของตัวเนื้อปลาเนี่ยที่ดีกว่าปลาที่มีไขมันน้อยนะคะ ซึ่งเราก็จะเห็นว่าในส่วนของผลิตภัณฑ์ต่างๆมากมายไม่ได้มีแค่น้ำเป็นอย่างเดียวนะคะจะทำให้อาหารของเราเนี่ยออกมาดีเราก็จะต้องมีองค์ประกอบที่เกี่ยวข้องมาด้วยนะคะก็ มีความแตกต่างกันไปตามชนิดของอาหาร ในส่วนบทบาทอื่นๆนะคะอีกอันที่สำคัญเลยเนี่ยที่พูดถึงไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือเรื่องของน้ำเนี่ยเขามีสมบัติเป็นตัวกลางที่ดีในการถ่ายเทความร้อนนะคะแล้วเขาก็จะช่วยถ่ายเทความร้อนไปสู่อาหารที่สัมผัสกับน้ำอย่างเช่นเวลาเราจะทำแกงขึ้นมาสักหนึ่งหม้อนะคะเราก็จะเห็นเลยว่าถ้าเราเติมน้ำเข้าไปเนี่ย ลักษณะของอาหารที่อยู่ภายในหม้อเนี่ยถ้าเราทำแกงเขียวหวานนะคะก็จะมีการถ่ายเทความร้อนกันเกิดขึ้น การถ่ายเทความร้อนนะคะจากของแข็งไม่ว่าจะเป็นมะเขือหรือว่าเนื้อสัตว์นะคะที่อยู่ในแกงเขียวหวานของเราเนี่ยก็จะเกิดการถ่ายเทความร้อนที่ได้รับจากน้ำนะคะแบบการพาความร้อนหรือที่เราเรียกว่าเป็นเรื่องของ conduction นะคะก็แตกต่างกับ เวลาเราให้ความร้อนอาหารที่มี น้ำน้อยนะคะมีชิ้นของแข็งหรือมีชิ้นเนื้ออาหารเนี่ยอยู่เยอะนะคะแล้วก็ไม่ค่อยมีปริมาณน้ำเท่าไหร่นัก อาหารเหล่านั้นเนี่ยจะมีการถ่ายเทความร้อนเกิดขึ้นได้ไหมเกิดได้นะคะแต่จะเป็นการถ่ายเทความร้อนแบบที่เราเรียกว่าการนำความร้อนไม่ใช่การพาความร้อนก็เพราะว่าตัวกลางในการถ่ายเทความร้อนเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะเคลื่อนที่ได้เหมือนน้ำ นะคะดังนั้นไม่ว่าเราจะใช้น้ำนะคะหรือว่าจะใช้ แก๊สหรืออะไรก็ตามในการเป็นตัวกลางให้ความร้อนเนี่ยก็ อาหารนั้นเนี่ยจะเกิดการถ่ายเทแบบการผ่าความร้อนค่ะ อย่างที่เมื่อกี้ได้พูดไปนะคะว่าน้ำเนี่ยเขาเป็นตัวทำละลายที่ดี ดังนั้นก็เลยนิยมใช้น้ำนะคะมาประกอบเป็น อาหารหลากหลายนะคะอย่างเช่นเอามาทำเป็น ละลายกับน้ำตาลได้น้ำเชื่อมนะคะหรือได้น้ำเกลือเพื่อเอาไปทำเป็นอาหารแช่อิ่มหรืออาหารหมักดองอะไรต่างๆก็ตาม สิ่งที่เขาเป็น มีคุณสมบัติเป็นตัวทำละลายที่ดีแบบนี้เนี่ยก็เป็นเพราะว่าน้ำนะคะเขาสามารถที่จะ ละลายนะคะสารประกอบอิเล็กโทรวาเลนต์ได้ไม่ว่าจะเป็นกรดนะคะเป็นเบสแล้วก็เป็นเกลือเพราะเขาเป็นตัวทำละลายแบบมีขั้ว นะคะเมื่อเขาแตกตัวไปเนี่ยเขาสามารถที่จะไปจับขั้วบวกก็จับกับขั้วลบขั้วลบก็จับกับขั้วบวกได้ก็เลยเกิดการละลายซึ่งกันและกัน นอกจากนี้นะคะน้ำเนี่ยเขาก็ยังสามารถละลายสารประกอบโควาเลนต์นะคะได้เช่นน้ำตาลนะคะแล้วก็ยูเรียทำให้น้ำเนี่ยมีความสำคัญต่อร่างกายคนนะคะแล้วก็สัตว์เนี่ยเป็นอย่างมากเพราะเมื่อสารเหล่านั้นเนี่ยถูกย่อยให้เป็นโมเลกุลที่มีขั้วขนาดเล็กๆนะคะเช่นกลูโคสหรือกรดอะมิโนโมเลกุลขนาดเล็กเหล่านี้ก็จะละลายได้ดีในน้ำหรือของเหลวในร่างกายแล้วก็จะเคลื่อนนะคะเข้าสู่ ชิ้นส่วนต่างๆนะคะหรือว่าระบบอวัยวะต่างๆภายในของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพ จากที่ ครั้งก่อนๆนะคะที่เคยพูดถึงไปในส่วนของ ไขมันนะคะโปรตีนแล้วก็คาร์โบไฮเดรตเราจะเห็นเลยนะคะว่าถ้าเราอยากจะย่อยนะคะอาหารที่เป็นโมเลกุลขนาดใหญ่เนี่ยให้กลายเป็นโมเลกุลขนาดเล็กเพื่อที่ร่างกายเราจะได้นำสารอาหารนะคะไปใช้ในการดำรงชีวิตของเราได้เนี่ยเราจะต้องมีน้ำเป็นตัวในการช่วยนะคะสลายให้โมเลกุลนะคะมีขนาดใหญ่แล้วก็ไปเล็กได้ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะเราก็จะเห็นเลยนะคะว่าเวลาเราจะใช้ การประกอบอาหารต่างๆนะคะเราก็จะต้องมีน้ำนะคะมาเกี่ยวข้องด้วยอยู่เสมอ ก็เป็นเพราะว่าความมีคุณสมบัติเป็นตัวทำละลายที่ดีของเขาอย่างนี้นี่เองนะคะก็เลยมีความจำเป็น นอกจากนั้นนะคะน้ำเนี่ยการที่เขาเป็นตัวทำละลายที่มีขั้วต้องบอกว่าเป็นมีขั้วอย่างแรงเลยนะคะเลยทำให้เขาสามารถจะจับกับไอออนต่างๆในสารละลายได้ ทำให้ไม่มีไอออนนะคะหรือไอออนอิสระในสารละลายเหลืออยู่ สารต่างๆในรูปของสารประกอบที่มีขั้วนะคะที่เป็นองค์ประกอบเนี่ยเขาจะรวมกันอยู่กับโมเลกุลต่ำแม้ว่าจะไม่เป็นสารไอออนิกแต่ก็มีประจุมีขั้วที่สามารถเกิดพันธะไฮโดรเจนได้ โดยโมเลกุลของสารนะคะที่มีหมู่ไฮดรอกซิลหมู่ไฮดรอกซิลก็คือตัวโครงสร้างที่เป็น OH นะคะก็จะมีอยู่จำนวนมากนะคะก็จะสามารถละลายน้ำได้ดีเพราะว่าเขามีหมู่ที่มีขั้วมาก ดังนั้นการดึงดูดกันค่ะระหว่างโมเลกุลของสารกับโมเลกุลของน้ำจึงมีมากขึ้นน้ำเลยเป็นตัวทำละลายที่มีขั้วอย่างแรง ดังนั้นเขาก็เลยสามารถจะใช้น้ำมาละลายเกลือนะคะแล้วก็ละลายน้ำตาลได้ แต่ก็ต้องบอกนิดนึงนะคะว่าสามารถที่จะละลายได้แต่เมื่อเราเติมน้ำตาลหรือเกลือไปในปริมาณมากจนถึงจุดหนึ่งที่เป็นจุดอิ่มตัวนะคะก็จะไม่เกิดการละลายของเกลือกับน้ำตาลแล้วก็อาจจะทำให้เราเนี่ยสังเกตเห็นว่า มีผลึกน้ำตาลหรือว่าเกลือเนี่ยเกิดขึ้นนะคะเพราะว่า ความอิ่มตัวนะคะของน้ำที่จะละลาย การจับกันเนี่ยการมีขั้วเนี่ย หมดแล้วนะคะคือเหมือนมีความอิ่มตัวแล้วไม่สามารถที่จะจับต่อไปได้แล้วถ้าเราอยากจะเพิ่มเราอาจจะต้องมีการเพิ่มปริมาณของน้ำเข้าไปนะคะเพื่อช่วย ดังนั้นค่ะน้ำก็เลยมี พื้นฐานนะคะในเรื่องของ ความเกี่ยวข้องกับอาหารแล้วก็การเปลี่ยนแปลงเนี่ยเป็นอย่างยิ่งแล้ว ยิ่งจะมีผลนะคะต่อเนื่องกันไปถึงเรื่องของอายุการเก็บในอาหารนั้นๆด้วย ดังนั้นค่ะเราควรจะต้องมารู้นะคะว่าปริมาณน้ำในอาหารเนี่ยมีความสำคัญอย่างไร ไม่ว่าเรารู้แล้วเมื่อกี้เราได้พูดกันมามีความสำคัญแบบนี้แบบนี้นะคะแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่า ในอาหารเนี่ยมีปริมาณน้ำอยู่เท่าไหร่ จะสังเกตหรือจะใช้ในเรื่องของทักษะในการพิจารณาดูกดดูเนื้อหรือเอามาชิมอันนี้ก็อาจจะไม่ใช่ วิธีการนะคะตรวจสอบที่น่าเชื่อถือหรือเป็นสากลมากนักเราต้องมีการตรวจสอบด้วยเครื่องมือค่ะ เราก็อาจจะต้องมาดูที่ค่านะคะ moisture content หรือปริมาณความชื้นแล้วก็อีกหนึ่งค่านะคะคือค่า water activity หรือค่า AW เรามาทำความรู้จักกันก่อนว่า2ค่านี้คืออะไร ความแตกต่างค่ะความแตกต่างของความชื้นนะคะเป็นปัจจัยที่เกี่ยวข้องนะคะทำให้อาหารเนี่ยเกิดการเน่าเสียหรือที่เรียกว่าการเสื่อมเสียของอาหารได้ ดังนั้นวิธีการดั้งเดิมค่ะในการ ดึงน้ำให้ออกจากวัตถุดิบหรือออกจากอาหารก็เช่นการตากแดดนะคะตากแห้งรับพลังงาน โซลาร์เซลล์หรือแสงอาทิตย์นะคะหรือว่าจะเอามาทำให้เข้มข้น หรือว่าจะเอามาเชื่อมเอามาแช่อิ่มเอามาหมักเอามาดองวิธีต่างๆเหล่านี้นะคะก็เป็นวิธีการนะคะที่ ต้องการจะดึงปริมาณน้ำเนี่ยออกจากอาหารให้ได้มากที่สุด ซึ่งจริงๆแล้วค่ะถ้าเรารู้ข้อมูลนะคะเราก็จะรู้ว่าวิธีการต่างๆเหล่านี้เป็นวิธีที่อาศัยหลักของการลดค่า water activity หรือค่า AW แต่คนส่วนมากค่ะก็มักจะเข้าใจว่าเป็นการลดปริมาณความชื้นนะคะก็ เพราะว่าปริมาณน้ำที่มีอยู่ในอาหารทั้งหมดเนี่ยมีผลทำให้อาหารเน่าเสียเราอยากจะกำจัดไปนะคะซึ่งจริงๆสองค่านี้มีความเกี่ยวข้องกันแต่เขามีความแตกต่างกันอยู่นิดนึงนะคะ เรามาดูกันก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะรู้ว่าแล้วแต่ละ น้ำเนี่ยอย่างปริมาณ moisture content หรือปริมาณความชื้นเนี่ยหมายถึงอะไร AW หรือ water activity เนี่ยคืออะไร ก่อนรู้ความหมายเนี่ยเรามาดูกันนิดนึงนะคะว่าน้ำเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยน้ำเขาเป็นยังไง น้ำนะคะในอาหารเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็นหลักๆนะคะเขาจะแบ่งเป็น 2 ส่วน แต่จริงๆแล้วก็จะบอกว่าเป็น 3 ส่วนก็ได้นะคะแต่เอา2ส่วนก่อน 2 ส่วนของน้ำเนี่ยเราจะแบ่งเป็นน้ำที่เกาะติดกับอาหาร หรือที่เราเรียกว่า bound water กับน้ำนะคะที่เป็นอิสระที่อยู่ในอาหารนั่นแหละค่ะแต่อิสระเราจะเรียกว่า free water สองตัวนี้ต่างกันยังไง คือถ้าเป็น free water เนี่ยแค่เรา ตั้งทิ้งไว้นะคะใน อุณหภูมิปกติของห้อง ก็จะเกิดการระเหยไปได้ละ โดยที่ เราจะเห็นชัดเจนเลยว่าถ้าเราลืมอาหารนะคะ ตั้งทิ้งไว้ไม่ได้เก็บในบรรจุภัณฑ์ที่ปิดสนิทหรืออะไรก็แล้วแต่ผ่านไปสักระยะหนึ่งเนี่ยเนื้อสัมผัสจะเปลี่ยนไปนะคะอาจจะมีความแห้งเพิ่มเติมมากขึ้นนะคะทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่าน้ำในส่วนที่เป็น free water เนี่ยหายไป แต่น้ำในส่วนที่เป็น bound water ค่ะเขามีการเกาะแน่นนะคะในโครงสร้างของอาหาร ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพันธะไฮโดรเจนนะคะหรือว่าเป็นพันธะไอออนิก ก็เลยหลุดออกนะคะหรือระเหยออกเนี่ยยาก หรือบางทีเนี่ยไม่ออกเลย พูดง่ายๆนะคะถ้าเปรียบเทียบเหมือนน้ำในร่างกายเรา free water เนี่ยก็เหมือนจะเป็นน้ำที่เป็นเหงื่อนะคะเวลาเราเดินนะคะหรือว่าทำกิจกรรมอะไรในชีวิตประจำวันก็แล้วแต่มีการสูญเสียน้ำออกไป พวกนี้จะเป็น free water แต่ถ้าน้ำที่ฝังแน่นอยู่ในร่างกายเรา อย่างเช่น น้ำที่อยู่ในฟันนะคะอยู่ในกระดูกนะคะหรือว่าอยู่ในระบบต่างๆ ในร่างกายเราเนี่ยอันนี้จะเป็น bound water นะคะเพราะว่าเป็นน้ำที่ ไม่สามารถที่จะ เสียออกไปง่ายๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญ น้ำสองตัวนี้นะคะจุลินทรีย์ต่างๆเนี่ยสามารถที่จะเอาไปใช้ประโยชน์ได้ แต่ก็จะใช้ประโยชน์ได้เฉพาะในส่วนที่เป็น free water นะคะเพราะว่าเขาเนี่ยสามารถที่จะดึงน้ำตัวนี้ไปใช้นะคะในการเจริญเติบโตได้ ดังนั้นอาหารค่ะถ้ามีปริมาณน้ำ free water มาก จุลินทรีย์ก็เจริญเติบโตได้ดีนั่นเอง ดังนั้นก็ไม่น่าแปลกใจนะคะทำไมอาหารสดเนี่ยถึงเน่าเสียได้ง่าย เพราะว่ามี free water อยู่เยอะนั่นเองค่ะ ค่ะ ก็ในส่วนของ ความชื้นนะคะเมื่อกี้ที่บอกเอาไว้นะคะ ความชื้นนะคะความหมายของเขาเนี่ยก็คือเป็นปริมาณน้ำทั้งหมดที่มีอยู่ในอาหาร คือรวมทั้งสองส่วนเลยทั้ง bound แล้วก็ทั้งฟรีเอาไว้ นะคะในขณะที่ค่า water activity หรือ AW เนี่ยจะเป็นโมเลกุลของน้ำที่พร้อมจะเปลี่ยนสภาวะจากของเหลวไปเป็นไอนะคะซึ่งก็เป็นส่วนของ free water หรือเป็นน้ำอิสระเท่านั้น ซึ่งนะคะในการทำให้ ข้นทำให้ มีความเข้มข้นหรือการทำแห้งจะเป็นวิธีการที่อาศัยการระเหยน้ำอิสระออกไป นะคะก็จะเป็นการลดค่า AW ใช่ไหมคะอย่างที่เมื่อกี้บอกไปส่วนเรื่องของการเติมเกลือหรือเติมน้ำตาลนะคะลงไปเนี่ยก็เป็นการเพิ่มส่วนผสมอื่นลงไป และทำให้โมเลกุลนะคะของสารเหล่านี้ว่าจะเป็นของเกลือหรือของน้ำตาลนะคะที่เมื่อเขาแตกตัวไปนะคะก็จะไปจับพันธะกับน้ำอิสระ ทำให้ค่า AW เนี่ยลดลงไปด้วย นะคะซึ่งค่าต่างๆเหล่านี้นะคะก็มีผลทำให้อาหารเกิดการเปลี่ยนแปลงไปดังนั้นเราจะเห็นเลยนะคะว่าอาหารสดอยากเก็บไว้ให้นานวิธีดั้งเดิมเราก็ตากแห้งนะคะหมักแช่อิ่มนะคะดองอะไรประมาณอย่างนี้ ก็เป็นเรื่องของการลดปริมาณน้ำ free water นั่นเอง โดยค่า AW นะคะอย่างที่เรารู้กันนะคะก็ถ้า อยู่ที่ จะเริ่มนะคะเขาจะเริ่มค่าตั้งแต่ 0 นะคะถึง 1 นะคะแล้วก็ค่า AW เนี่ยถ้าเข้าใกล้ 1 มากๆก็แสดงว่าเป็นอาหารที่มีปริมาณน้ำเยอะ นะคะก็ถ้าเป็นอาหารสดเนี่ยจะมีค่าเข้าใกล้ 1 มากเลยทีเดียวดังนั้นก็เราอยากจะรักษานะคะอาหารต่างๆเนี่ยให้เก็บไว้ได้นานๆก็ต้องให้มีค่า AW น้อยกว่า 0.6 ค่ะ